ไปติดตามบรรยากาศการเตรียมความพร้อมนะครับการต้อนรับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานะครับที่จะเดินทางมา ตรวจเยี่ยมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บน้ำผันน้ำ ที่เขื่อนลำพระเพลิงจังหวัดนครราชสีมานะครับจากคุณเนชนกชัยคำครับรายงานสดเชิญครับ
ค่ะคุณเจริญคะการเตรียมความพร้อมทั้งสถานที่และระบบต่างๆที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพลิงขณะนี้นะคะพร้อมแล้วสำหรับการต้อนรับนายกรัฐมนตรีและคณะที่จะมาตรวจราชการที่จังหวัดนครราชสีมานะคะขณะที่อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะเตรียมนำปราชญ์ชาวบ้านซึ่งเป็นบุคคลต้นแบบด้านการทำการเกษตรในพื้นที่นะคะมอบหนังสือ Smart Farmer รู้ไว้ทำได้จริงและมอบ ผลิตภัณฑ์ผักปลอดสารพิษให้กับนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ ที่บริเวณหน้าที่ทำการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพลิงตำบลตะขบอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาในช่วงเช้าวันนี้นะคะพบว่าสถานที่จัดงานระบบไฟและการจัดนิทรรศการของหน่วยงานต่างๆเพื่อเตรียมต้อนรับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่จะเดินทางมาตรวจราชการในช่วงบ่ายวันนี้ตอนนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งเมื่อนายกรัฐมนตรีเดินทางมาถึงก็จะร่วมประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดนครราชสีมาและผู้บริหารกรมชลประทานจากนั้นจะมาที่บริเวณเวทีจัดงานเพื่อรับฟังบรรยายสรุปภาพรวมการแก้ไขปัญหาภัยแล้งการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดนครราชสีมาและผลการดำเนินงานตามมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรและประชาชนที่ประสบภัยแล้งต่อจากนั้นจะเป็นสักขีพยานนะคะในการมอบพันธุ์สัตว์น้ำมอบหนังสืออนุญาตเข้าทำประโยชน์ภายในเขตป่าสงวนและมอบหนังสือแสดงโครงการป่าชุมชนและเข้าชมนิทรรศการการบริหารจัดการน้ำการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลต่อจากนั้นก็จะออกเดินทางไปยังอาคารระบายน้ำล้นเพิ่มความจุปริมาณน้ำของเขื่อนลำพระเพลิงซึ่งโครงการก่อสร้างอาคารระบายน้ำล้นเพิ่มความจุปริมาณน้ำของเขื่อนลำพระเพลิงนั้นนะคะนายสุเทพน้อยไพโรจน์อธิบดีกรมชลประทานนะคะเปิดเผยว่าภายหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนะคะลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะได้อนุมัติงบประมาณกว่า ห้าร้อย ล้านบาทเพื่อบรรเทาเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมและภัยแล้งกรมชลประทานจึงเริ่มดำเนินโครงการจนปัจจุบันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะทำให้เขื่อนลำพระเพลิงรับน้ำได้มากขึ้นบรรเทาปัญหาน้ำท่วมอำเภอปักธงชัยอำเภอโชคชัยและอำเภอเมืองและยังมีพื้นที่กักเก็บน้ำมากขึ้นลดปัญหาภัยแล้งด้วยค่ะ
ครับวันนี้นะครับกรมชลประทานเนี่ยก็คงจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการปรับปรุง อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงนะครับที่มีการเขาเรียกว่าปรับปรุงอาคารระบายน้ำล้นนะครับให้มีความจุนะครับให้ตัวอ่างมีความจุเพิ่มขึ้นอีกห้าสิบล้านจากที่หนึ่งร้อยห้าเป็นห้าสิบห้าล้านนะครับโดยยกสันสปินเวย์ขึ้นมาอีกประมาณห้า เอ่อ สี่เมตรนะครับ แต่เราไม่ได้ทำแค่นี้นะครับเรายังมีการปรับปรุงตัวเขื่อนด้วยนะครับให้ตัวเขื่อนมีความกว้างเพื่อให้มีความมั่นคงนะครับจากสันเขื่อนที่มีความกว้างอยู่แค่แปดเมตรเราก็เพิ่มเป็นสิบสองเมตร นะครับมีการเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเขื่อนให้มีความมั่นคงแข็งแรงนะครับโดยการมีฉีดน้ำปูนลงไปนะครับเพื่อกันการรั่วซึมผ่านตัวเขื่อน อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราได้โน้มนำแนวพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มาใช้ที่โครงการนี้ ก็คือเรามีการที่จะนำน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงเนี่ยนะครับซึ่งทุกเป็นที่ที่นี่นะครับปกติแล้วเต็มเป็นประจำทุกๆปี เราก็จะมีการนำน้ำส่วนเกินตรงนี้นะครับไปไว้อีกที่หนึ่งก็คืออ่างเก็บน้ำลำสำลายซึ่งมีความจุอยู่ประมาณ สี่สิบจุดสอง ล้านนะครับเรามีการปรับปรุงมีการขุดลอกนะครับให้มีความจุเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสองจุดสอง ล้านเรามีการขุดคลองผันน้ำนะครับเพิ่มประสิทธิภาพคลอง คลองนี้เป็นคลองเดิมนะครับที่เราส่งน้ำเข้ากับให้กับพื้นที่ของ พื้นที่ชลประทานของอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงนะครับเราเพิ่มประสิทธิภาพจาก สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น ยี่สิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที งบประมาณทั้งหมดนี่นะครับก็ใช้อยู่ประมาณห้าร้อยสี่สิบกว่าล้านนะครับห้าร้อยสี่สิบกว่าล้านซึ่งปัจจุบันมีความพร้อมแล้วที่จะรองรับน้ำฝนที่จะตกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าปีนี้ฝนจะดีนะครับเราก็หวังว่าจะให้ฝนดีนะครับเพื่อจะเก็บน้ำไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรในเขตอำเภอปักธงชัยนี่ใช้นะครับนะครับ
ค่ะขณะที่ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะนายอำนาจหมายยอดกลางนะคะเกษตรกรต้นแบบซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะคะที่ประสบผลสำเร็จในการรวมกลุ่มเกษตรกรนะคะในพื้นที่อำเภอวังน้ำเขียวนะคะปลูกผักปลอดสารพิษจัดตั้งกลุ่มกสิกรรมไร้สารพิษอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีได้บันทึกประวัติและผลงานของนายอำนาจนะคะลงในหนังสือ Smart Farmer รู้ไว้ทำได้จริงและจะนำหนังสือเล่มนี้นะคะมามอบให้กับท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้ด้วยนะคะเราไปรู้จักกับเกษตรกรท่านนี้จากรายงานพิเศษค่ะ แปลงปลูกผักปลอดสารพิษจำนวนหลายสิบไร่ของเกษตรกรผู้ปลูกผักของเครือข่ายโครงการส่งเสริมกสิกรรมไร้สารพิษอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งมีนายอำนาจหมายยอดกลางปราชญ์ชาวบ้านบุคคลต้นแบบด้านการทำการเกษตรเป็นประธานกลุ่มผู้ซึ่งประสบผลสำเร็จตามแนวทางพระราชดำริโดยเริ่มต้นจากการเข้ามาส่งเสริมให้ชาวบ้านฟื้นฟูสภาพป่าอนุรักษ์ดินและน้ำ และทำการเกษตรแบบไร้สารพิษจนเกิดความเข้มแข็ง
เดี๋ยวว่าผมถึงมีแนวคิดผมเรียกว่าประกอบส่วนเชื่อมโยงถักทอต่อยอด เนี่ยเนี่ยผมผมเนี่ยผมมาทำที่วังน้ำเขียวเนี่ยเพราะว่าวังน้ำเขียวเนี่ยเป็นพื้นที่ต้นน้ำเดิม แล้วก็โชคดีวังน้ำเขียวเนี่ยคือมีป่าดิบอ้อมทั้งอำเภอ คือมีเขาใหญ่ทับลานมีกลุ่มเขาภูหลวง เมื่อเรามาอยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะ ฟื้นฟูสิ่งแบบนี้น่ะโดยเข้าใจธรรมชาติแล้วก็มาทำเนี่ยใช้เวลาไม่นานเพราะมันมีรากรากเรียกว่ารากธรรมชาติเดิมอยู่ผมมีความเชื่ออย่างเงี้ยผมก็มาทำจากภูเขาหัวโล้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ ตั้งกลุ่ม และที่นี่ปลูกพืชเมืองหนาวได้ผมก็เลยทดลองเอาพืชเมืองหนาวเนี่ยมาปลูกแล้วก็แล้วก็ขยายกลุ่มจนเกิดกระบวนการขึ้นมา
ปัจจุบันกลุ่มสหกรณ์กสิกรรมไร้สารพิษอันเนื่องมาจากพระราชดำริมีสมาชิกจำนวนกว่า สามร้อย ครัวเรือนปลูกผักปลอดสารพิษส่งขายในกรุงเทพมหานครสัปดาห์ละสามวัน มีผลผลิตประมาณกว่า หนึ่งหมื่น กิโลกรัมต่อเดือน นอกจากนี้ยังเปิดหลักสูตรอบรมเกี่ยวกับการทำการเกษตรการปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมีและเปิดให้เข้าศึกษาดูงานในพื้นที่
น้องๆนี่เขาอยู่กรมประชาสัมพันธ์
ซึ่งแต่ละปีมีผู้เข้ามาศึกษาดูงานไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นคน
ช่อง สิบเอ็ดเอ็น บีพวกท่านโชคดีที่มี
จนเป็นต้นแบบด้านการทำการเกษตร
สื่อมวลชน สาร Smart Farmer
และต่อมาได้รับคัดเลือกจากกรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรี
คือหนังสือที่เอาเกษตรกรที่ ที่ทำอะไรประสบผลสำเร็จได้น่ะ
นำผลงานและแนวทางการปฏิบัติจนประสบผลสำเร็จมาบันทึกลงในหนังสือ Smart Farmer รู้ไว้ทำได้จริง
ทำได้จริง คัมภีร์ฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจแต่คนเรามันอยู่ที่
ที่จัดทำขึ้น ตามบัญชาของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งต้องการให้รวบรวมข้อมูลเกษตรกรที่ประสบผลสำเร็จเพื่อให้ผู้ที่สนใจได้นำไปศึกษา
นักกีฬาทั้งหลายแหละเนี่ยก็เหนื่อยแต่ทำผักนี่มันมันทำไปได้เขาก็ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็อยู่แบบวิถีชีวิตอากาศดีสิ่งแวดล้อมดีมีความสุขอยู่กับครอบครัว เขาก็ต้องมาเทียบดูอย่างเงี้ย นี่นี่คือคือมุมอย่างนี้ผมมองว่า
คิดบวกแล้วเนาะ
คิดคิดมุมหนึ่งใช่ไหมอ้าวคุณมีเงินเดือนสองหมื่นอยู่กรุงเทพ ค่ารถค่าเช่าบ้านค่าอะไรสารพัดแทบไม่เหลืออะไรเลยแต่คุณมาทำยังไงอยู่ในพื้นที่บ้านคุณไม่ต้องเช่าเขารถคุณไม่ต้องต้องไปขึ้นไปทำงานตื่นมาก็ทำงานไปอะไรไป แล้วก็หลากหลายแล้วก็มีกลุ่มมีก้อนมีกลุ่มมีก้อนก็ทำให้การขยายตลาดมันง่ายใช่เราก็ปลูกกัน
นายอำนาจหมายยอดกลางได้ให้ข้อคิดเพิ่มเติมว่า
คือ คือ ชาวบ้านก็ได้สมาชิกก็ได้
การทำการเกษตรเป็นงานที่หลายคนมองว่าหนักและเหน็ดเหนื่อยยากที่จะประสบผลสำเร็จ แต่ถ้าหากคิดที่จะทำก่อนทำจริงทำทันทีมีผลสำฤทธิ์อย่างยั่งยืนโดยศึกษาอย่างจริงจังก็จะประสบผลสำเร็จบนพื้นฐานแห่งความพอเพียงได้ไม่ยาก ค่ะและในช่วงบ่ายวันนี้นะคะนายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็จะนำปราชญ์ชาวบ้านท่านนี้นะคะมารอต้อนรับนายกรัฐมนตรีและคณะนะคะพร้อมกับมอบหนังสือ Smart Farmer รู้ไว้ทำได้จริงให้กับท่านด้วยค่ะนั่นคือบรรยากาศโดยรวมนะคะก่อนที่นายกรัฐมนตรีและคณะจะลงพื้นที่มาตรวจราชการที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำพระเพลิงจังหวัดนครราชสีมาค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ